เราต้องเข้า ตอนนี้นักข่าวอมรินทร์เข้ามาหาลุงนะคะ
เอาช่องน้อยเหรอครับ ว่าจะมีมาเรื่อย
ครับสวัสดีครับพี่น้องประชาชนทุกท่านครับ
ๆไม่รู้นะ
สวัสดีพี่น้องประชาชนทุกท่านครับ เอาไม่ไม่ เออ
ไม่พูดถึงว่ามันมันเลยจุดนั้นมาแล้ว
เออ
ครับ
ตอนนี้กังวลอยู่ว่าจะเอ่อผสมปูนยังไง <laughs> เพราะมันเกะกะไปหมดแล้ว
ได้ครับ
อ่านะอยู่ข้างหลัง นะเพราะว่าด้ามจอบเนี่ยมันค่อนข้างจะไอ้นี่นิดนึงนะฮะ
แต่ว่า
ต้องกราบเรียนพี่น้องประชาชนทุกท่านครับ
ครับผม
ผมนะฮะ มหามุนีนะฮะขอยก
ก็
ช่องนี้เป็นเจ้าของวัน
ให้ทนายรับผิดชอบแล้ว
ไปแล้วนะ
ช่องช่องช่อง
ก็
ช่องแอนน้อยปิวไปแล้วนะไปอยู่สู่
ไผ่มณี
ว่าเขาเรียกว่าความคิดส่วนตัวคือเราไม่อยากจะก้าวก่ายทนายเดี๋ยวทนายท่านจะทำงานลำบาก ถ้าเกิดว่า
แต่ว่าอืม
ถ้าเกิดผมพูดอะไรไปแล้ว
อืม
มันไม่นี่ไงกลัวจะทนายท่านจะว่า
แต่ว่าในในในความรู้สึกส่วนตัวลุงก็ไม่ได้กังวลเนาะถ้าเขาจะฟ้องเพิ่มจะอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
คุยได้ ไม่เป็นไร คุยได้คุยได้ ป้าก็ขายผ้าไปป้า นี่มาขายนัตตี้ด้วยสักตัวเนี่ยพี่แนนเนี่ยคนละตัวเลย
อ่าเอาเสื้อมาขายให้นักข่าวคนละตัวเลย
ไหนๆก็มานะครับโปรโมทของมุกดาหารหน่อย
พักหน่อยพักหน่อยลูกพักหน่อยไม่ต้องทำเยอะ ทำงานเยอะหน่อย
ไม่ได้ เดี๋ยวพี่ๆนักข่าวมา
ทานข้าวแล้วเนี่ย
มีห้องเย็นๆนั่ง ว่า
ตอนนี้เรากำลัง นักข่าวนะครับเพราะว่า สายเดียวกัน
ครับ เอาผ้าปูก็ได้
เออ
สัมภาษณ์เขาไม่ใช่เขามาสัมภาษณ์ผมผม
โอ้ลืมทักทายปู่
สัมภาษณ์เขาแหละ
ตายลืมลืมทักทายปู่อีก
โอ้โห
โอ้ปู่สวัสดีครับ
ก็ประมาณนั้นนะครับ
ไม่ใช่
ก็ประมาณนั้นนะครับ
ขาย
เราก็ทำงานของเราไป
มาดูลุงทำงานอยู่นะครับ
แบบนี้แหละ เขาบอกว่าแบบเนี้ย
ไปพักที่ไหนอะ
ร้านร้านครับตะโกนตามข่าวหวยสิบสองล้านนะลุง
ไปที่ไหน
หวยสิบสองล้านที่มีดราม่าอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อที่ผู้หญิงประทาผู้หญิงเหรอ
ใช่วันนี้ก็ตอนบ่ายก็จะไปตามอยู่ แวะมาดู
เขาถูกที่ไหนครับ
สกุล
สกล
ก้นบอก
ใช่เมื่อวานก็สาบาน
ไม่คอยคือบ่ฮู้จักเลย
ไว้บรรทัดเจงเวง
เมื่อวานก็สาบานอยู่
แม่ไม่เห็นบอกเลยมีคดีหวยสิบสองล้าน
ยังตกลงกันไม่ได้ ว่าซื้อจริงไหมหรืออะไร
ไม่ไปไม่ไปนั่นเหรอ ไม่ไปตรงนั้นเหรออะไรนะ
สสอะไร
เอองานกาชาดไม่คุณ
อ๋อนัดไปอยู่วันไปเดินแต่ว่า
งานกาชาดตำบลไม่ได้ไป
ไปไปอยู่วันแรกไปเดินเล่นอยู่
ครับช่วยไป โปรโมทหน่อยครับงานสกลนคร แล้วงานปิ่นมุกดาหารได้ไปไหม
นั้นยังไม่ได้ไปลุงอยู่แต่
ปิดแล้วเมื่อคืนนี้ไม่ใช่เหรอ
ปิดแล้วครับปิดแล้ว
ปิดแล้วเมื่อคืน
ขอกลับแล้ว
ครับ
ก็คือเราก็คือ ลุงคิดยังไงบ้างแบบคือแบบเขาแบบสังคมว่า
ผมให้เป็นหน้าที่ของทนายครับ
มันคือเป็นทนาย
ใช่ครับ
แล้วหนักใจไม่รู้คือมันมันรอบที่สองก็ตัวจะมารอบที่สาม
อันนี้ต้องให้ทนายท่านตัดสิน ว่า นี่ก็ตามมารยาทแล้วผม มอบหน้าที่ให้ทนายแล้วผมก็ต้องเคารพทนาย
เราก็เลยงงไม่รู้ว่าว่าทำไมแบบว่าไม่จบไม่สิ้นกันได้
ก็ต้องปล่อย
อ่า
เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
แล้วพี่พี่ยูทูบเบอร์ลุงที่จะจบไหมรอบสองจะเป็นยังไงบ้าง
เขาก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็ถ้าเกี่ยวกับยูทูบเบอร์ก็ทนายนิทัศน์ก็มาแล้วเนาะ ทนายนิทัศน์ท่านก็ลงมาให้ความรู้แล้ว ก็เดี๋ยววันสองวัน วันสองวันนี้ทนายนิทัศน์ก็จะลงมาอีก
ไม่อยากให้แบบ
ครับ เราก็ต้องปล่อยเป็นหน้าที่ของ กฎหมายไป ถ้าไม่งั้นผมคงไม่ต้องทำมาหากินแล้ว ก็ขอบคุณมากครับขอบคุณมาก ไม่เครียดหรอกมันก็มีบ้าง หรือว่าไม่มี นะเดี๋ยวก็ว่าข่าวเลย ต้องต้องจับค่อยๆจับค่อยๆ
กดช่องแอน Channel ด้วยนะคะ
นั้นก็ประมาณนั้นครับ สื่อก็มาถามได้ครับ
ข้างในก็มีช่องช่วย
ก็ยูทูบเบอร์ก็ยินดีต้อนรับแต่ว่า มันก็มีเนาะ ก็ สื่อก็ต้องเข้าใจผมด้วยว่าบางที อะไรเยอะไปเดี๋ยวก็ มันจะทำให้ทนายเขาทำงานลำบาก ถ้าหลุดอะไรออกไปก็เดี๋ยวก็เป็นประเด็น
แม่นั่ง
ก็
แม่นางค่ะแม่บอกตอนนี้แบบอะไร
เลยให้ความสุภาพ เคารพ อ่าเรื่องการเจรจาให้เป็นหน้าที่ของทนาย ครับ ถ้าถ้าเกิดว่าสื่อ
ป้า ป้า
อ่าอยากได้ข้อมูล เดี๋ยวถ้าวันไหนสื่อต้องการข้อมูลก็จะเชิญทนายมาแล้วก็ ให้ทนายตอบแทนก็ได้ครับ ถ้าสื่อสะดวกแบบนั้นก็จะเชิญทนายมา ก็เราก็ให้สื่อมาสัมภาษณ์ก็ได้ครับ เพราะว่าการที่ผมตอบไปแล้วมันจะเป็นประเด็นเดี๋ยวทนาย ท่านจะทำงานเนาะ ก็ก็ให้สื่อมวลชนทุก ช่องอะครับก็ถ้าเกิดว่าจะสัมภาษณ์ก็ดู เดี๋ยวผมก็จะได้ให้ทนายมาอะไรประมาณนี้เนาะจะได้นับเวลาวันนับเวลา ดีกว่าเนาะครับขอบคุณมากครับ
หาน้ำให้นักข่าวกินหน่อยครับ
พี่แนนไปไหนแล้ว ไปตามหวยมาที่หายไปอ่ะ ไปตามหวยสิบสองล้านมา
เทเลย เราเทเทตรงนู้นป่ะอ๋อ
นี่ผมเสียวอ่ะนี่มากเลยผมตก
ไม่เทกันแล้ว
เบรกแล้วครับเบรกแล้วเบรกจะหิวแล้ว
ไม่ปากปูนนะ
ญาติครับ
เบรก
แล้วปากปูนมาอีกมา
เบรก เบรกไม่
เอามาปากอะไรแล้วปากบ้านนะฮะบัวเท่าใหญ่บัวเท่า
ที่หายไปเหรอเมื่อวาน
ไปเยอะ
หายไป
ครับ
กระบะเอียงเอียง
อะไรเกี่ยวกับเวที
ส่วนป้าแตนก็
เหรอ เหรอมีแต่เสื้อสวยๆนั่นนี่ สวย เสื้อเสื้อสวยเหมือนคนขายเลย
ตอนนี้ลุงมนก็กำลังปูกระเบื้องต่อนะคะ
จากเยอรมันเยอรมัน ครับผมมาไกลนะมาไกล ล้นมือเลยครับวันนี้
ฝากกดไลค์กดแชร์ tukta saowsuphan channel ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ